ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Hello Tip นะคะ ก็ทริปนี้จะเป็นทริป hua hin นะคะ 2 วัน 1 คืน ก็มากินเที่ยวออกรอบที่ Black Mountain นะคะ ก็ร้านแรกนะคะที่จะแวะมากินก็เป็น อาหาร ง่ายๆนะคะ ชื่อร้านข้าวแกงตาโตค่ะ ก็เป็นอาหาร ราดกับข้าวแล้วก็มีทอดมันมีต้มเลือดหมูนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวมาชิมกันรสชาติเป็นยังไง แล้วเราก็จะไปต่อร้านกาแฟ นะคะค่ะ แล้วก็จะไปออกรอบที่ Black Mountain ค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะก็ตอนนี้กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินทางไปกินกาแฟร้านคาเฟ่ทางผ่านนะคะ ก็ร้านนี้ก็รสชาติปานกลางก็ทานได้นะคะ แล้วก็ที่นี่เขาก็จะมีบริการให้น้ำพริกกะปิฟรีนะคะ กับผักกินกับข้าวได้ ก็เป็นทางผ่านอยู่ริมทางก็สะดวกดีค่ะ
โอเค
เดี๋ยวติดตามกันนะคะ หลังจากกินข้าวที่ร้านตาโตเสร็จนะคะ ก็ เราก็แวะข้างทางมาจิบกาแฟนะคะ ชื่อร้านกาแฟสดเขาทะลุชุมพรค่ะ ก็อยู่เส้นที่จะไปสนามกอล์ฟ Black Mountain ก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะว่าในร้านมีอะไรรสชาติเป็นยังไงค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ลองสั่งกาแฟมาชิมนะ ก็เขาบอกว่ามีกาแฟมะพร้าว แล้วก็มีกาแฟส้ม แล้วส่วนน้องแม็กเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนร่วมทริปร่วมก๊วนนะคะในทริปนี้ด้วย เดี๋ยวจะ
เย้สวัสดีค่ะ
มาแจมนะคะ มาให้ช่วยคอมเมนต์วิจารณ์นะคะ ก็กาแฟ
ชิมไปก่อนแล้วค่ะ
ยังไม่ได้ชิมเลยนะแต่เนาะเนี่ยราคา55 บาทอันนี้60 บาท ชิมดู ว่ารสชาติเป็นไงอ่ะลาเต้เป็นไง
ก็ เห็น ลาเต้ก็เข้มข้นดีค่ะเพราะว่าแม็ก ดื่มแบบไม่ใส่น้ำตาลแล้วก็ ถือว่าใช้ได้นะคะกลมกล่อมกลมกล่อม
โอ้ my god แปลกจังเลยเหมือนน้ำมะพร้าวใส่กาแฟ
นะ รสชาติเป็นไงคะหอม
อร่อย หวาน สดชื่น
ชื่อร้านอะไรนะกาแฟ
เขาทะลุ
เขาทะลุ อยู่ระหว่างเนี่ยค่ะทางไปสนาม Black mountain
ราคากับรสชาติโอเคเลยนะคะแล้วก็ร้านน่ารักแวะเข้ามาได้มีของฝากให้ซื้อกลับไปได้ด้วยค่ะมีทั้งกาแฟ
อืม ต้องมาลองค่ะ
three in one ของเขาทะลุทั้งกล้วยตากทั้ง ขนม น้ำมันมีขายหมดเลยค่ะก็มานั่งแวะข้างทางได้
มีน้ำมันด้วยเหรอคะ
ค่ะ มีน้ำมันทาตัว
น้ำมันเติมที่รถเนี่ยนะ
น้ำมันทาตัว
เอาทาตัวใช่ไหม
เดี๋ยวเราก็เสร็จจากตรงนี้ก็จะเข้าสนามเลยค่ะ
ลองชิมกาแฟ
เพื่อนๆรออยู่
อันนี้
เราชอบมะพร้าว
ให้น้องแม็กชิมด้วย
อันนี้อเมริกาโน่ส้มของเฮีย
ใช
ให้น้องแม็กชิมด้ว่ยน้องแม็กชิมหน่อยแล้วก็ช่วยวิจารณ์หน่อยอ่ะอันนี้อะไร
โก้ น้องแม็กก็หรอ
อันนี้
อันนี้ส้ม
กาแฟส้มค่ะ
กาแฟแล้วก็
เขาเรียกว่ากาแฟส้มที่นี่
ชิมยังจ๊ะ
กำลังจะ
อืม
เป็นไงส้ม
เขาชงดีนะ
อันนี้ก็อร่อย
โอ้
เหรอมะพร้าวก็อร่อย
หอม อร่อยค่ะมะพร้าวอร่อยเลย
อร่อยเขาทำดีมาก
อร่อยเลย
อร่อยสมราคาค่ะ
เพราะว่า แม็กก็ไม่เคยเห็นกาแฟ
เราก็ไม่เคย
ที่ใส่นะมะพร้าวแล้วก็ใส่นมด้วย
ใส่มะพร้าว
หวานหอม
โอเคค่ะ เดี๋ยวติดตามกันนะคะ ค่ะตอนนี้ก็มาถึงสนาม Black Mountain แล้วนะคะก็มีเพื่อนพี่ร่วมก๊วนแล้วก็น้องนะคะก็น้องแม็กแล้วก็
พี่ต้อม
พี่ต้อมแล้วก็น้องบัสค่ะแล้วก็มีโก้นะคะก็จะตีร่วมกัน5คน
น้องบัสครับ
ก็เป็นสนามที่ทิพย์ชอบมากๆนะคะข้างหลังเป็น background เป็น Black Mountain จะเห็นเป็น ภูเขา3ลูก เป็น black นะคะก็หลุมหนึ่งเป็นพาร์สี่นะคะ
โอเค ใครอยู่ทีมใคร
ก็วันนี้นะคะทิพย์อยู่กับแม็กกับโก้ค่ะสู้กับมือหนึ่งมือสองนะคะไม่กลัวค่ะ
โอเค
ใครแพ้เลี้ยงข้าวค่ะ
โอเคโอเคครับ สวย เยี่ยม เข้าเปล่าวะ โคแม็กนะครับ ไม่แน่น ขวาขวาไม่ออนจ้า หาห้านะครับ เอาที่ แบ็คเมา เมา
ค่ะตอนนี้ก็บรรยากาศสนามนะคะฝนตกก็เลยมาพักที่ซุ้มค่ะ ก็ผ่านมา7หลุมนะคะทีมทิปโก้แม็กนะคะตามอยู่1ค่ะ ก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศภาพสวยๆให้นะคะ รู้สึกเป็นยังไงบ้าง ชอบสนามนี้ไหมคะ ถือไมโครโฟน สนามสวยมาก
สนาม
มีเบอร์ดี้แล้วคะ
สนามสวยมากตีครั้งแรกครับประทับใจสุดๆยังไม่มีเลยครับ <laughs> เจอพี่ทิพย์พี่ต้อมเฮียโก้บีบ
มีเบอร์ดี้แล้วคะ ผ่านมา7หลุม
ไปไม่ถูกเลย
ค่ะก็หลังจากออกรอบที่ Black Mountain เสร็จนะคะก็พาเพื่อนๆในก๊วนมา ร้านโกหมากนะคะเป็นร้านที่ทิพย์มากินแล้วแล้วชอบก็เลยพาเพื่อนๆมารีวิวซ้ำนะคะแล้วก็เมนูวันนี้ก็จะสั่งเยอะเพราะว่ามากัน6คนสั่งไป 6-7 อย่างนะคะเดี๋ยวก็มาติดตามชมกันนะคะว่าเพื่อนๆประทับใจหรือเปล่ารสชาติเป็นยังไงนะคะค่ะ เมนูของกุเลาคุณย่านะคะ ก็วิธีการกินเนี่ย น้องเขาบอกให้บีบมะนาว แล้วก็คลุกหอมแดงกับพริกให้เข้ากัน แล้วก็ใช้ใบคะน้าห่อค่ะ น้องแม็กซ์ช่วยบีบมะนาวหน่อยค่ะ พี่ทิพย์นิ้วเจ็บ
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยครับ
นี่นะคะ
เป็นไงจ๊ะ
คล้ายๆเหมือนกินหมูหยองกับ หอมกับพริกหอมหอม หวานหวาน แล้วก็ทอดกำลังดีนะคะคือแปลกดีค่ะกินกับคะน้าเข้ากันดีแล้วมีหอม เป็นคนชอบหอมแดงอยู่แล้ว แล้วก็มีพริกรสชาติดีค่ะ แปลกดีค่ะ เดี๋ยวลองให้เพื่อนๆทานดู ก็กินกันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวแยกย้ายกันกลับที่พักพรุ่งนี้ก็จะไปเจอกันที่ Black Mountain อีกนะคะ วันนี้ทีมทิปโก้แม็กนะคะ ได้ 200 ค่ะ2 point นะคะ แล้วก็มีออนฟ้าเหลือนี่เงินกองกลางนะคะ เป็นสำหรับค่าอาหาร พรุ่งนี้เจอกันค่ะ ค่ะเช้าวันที่ 2 นะคะทริป hua hin ก็จะไปออกรอบที่ Black Mountain แต่ก่อนจะออกรอบก็จะแวะไปทานข้าวที่ศรีชลนะคะ น้ำยาปูอยู่ตรงข้ามคอนโด ชะอำร้านนี้ก็จะมีแกงเนื้อที่โก้ชอบแล้วก็จะพาเพื่อนๆไปชิมกันนะคะ ว่าถูกปากเพื่อนๆหรือเปล่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงร้าน ศรีชลชะอำแล้วนะคะ ร้านก็อยู่ใกล้ๆกับร้านขนมปังฝรั่งเศสนะคะ เวลามากินข้าวแกงเนี่ยทิปก็จะมาสั่งกาแฟร้านนี้ก็ ลูกๆถ้าอยากกินขนมปังก็สะดวกทั้งสองร้านเลยค่ะ เดี๋ยวไปสั่งกาแฟก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
นี่พ่อครัวแม่ครัวนะครับร้าน นี้พ่อครัวนะครับพี่เขาก็จะทำ กะเพราเริ่มจากเป็นกะเพราปลาหมึกก่อน แล้วเดี๋ยวก็ทำกะเพราเนื้อนะฮะ
เดี๋ยวพี่ทิพย์กิน
แบบบดหมด อันนี้เป็นชุดขนมจีนน้ำยาปูกับ ขนมจีนแกงเนื้อนะฮะมีชุดผักมาให้
ดอกอัญชันนี้กินได้ไหมคะ
กินได้หมดเลย
จริงเหรอคะ เอามากินแล้ว อร่อยก็เลยพาเพื่อนๆมาชิมนะคะ
ผมส่งเบอร์แคดดี้
น้ำยาปูค่ะ
ชิมนะฮะน้ำยาปู อร่อยไหมเอ่ย
อร่อยสดสะอาด
พี่ทิพย์กินดอกไม้เข้าไปด้วย
ดอกไม้ด้วยนะคะ
เผ็ดไหม
เผ็ดเผ็ดเผ็ดนิดนึงแต่ไม่ได้เผ็ดมากกินได้ค่ะ
อร่อยเนาะ
แล้วก็จะกินดอกนี้ให้ดูนะคะไม่เคยกินมาก่อนไม่รู้รสชาติเป็นยังไง
ก็เอา ดอกอัญชันมากินด้วย
เหมือนมะขามป้อมเลย
เขาบอกกินดอกอันนี้แล้วจะหน้าอมตะนะคะ เหมือนมะขามป้อม
โอเค อันนี้คุณแม็กชิมกะเพราเนื้อนะครับ เป็นไงบ้าง
สุดยอด อร่อยมากเป็นร้านอาหาร
เหนียวไหมเนื้อ
ลองลืมอ่ะ
เช้าที่ เขาให้ชิมพูดเยอะเอง
เดี๋ยวต่อไป
เป็นไงบ้างครับอร่อยไหม
บัสต้อง
อร่อยมากค่ะ
แกงเนื้อนะคะเตรียมด้วย
แนะนำเลยนะคะร้านอาหารเช้า
สีชนน้ำยาปู
อยู่ ถนน อะไรเฮีย
ชะอำเส้น
ชะอำนะ
ถนน
มาง่ายๆค่ะร้านศรีชลด้านข้างก็จะมีร้านขนมปังฝรั่งเศสก็ซื้อมาชิมด้วยเหมือนกัน
ปังฝรั่ง
น่ากินเนาะ
สุดยอด ต้องยกเครดิตให้ รายการ Hello Tip
ฮัลโหลทิป
เด็ดจริงๆค่ะ
ขอบคุณครับ
เราชมเทปต่อไป
อันนี้แก
รัดนะครับเดี๋ยวจะชิม ขนมจีนแกงเนื้อ
อืม
เป็นไงบ้าง
เนื้อนุ่มมากเลยครับอร่อยมากเลยแล้วก็น้ำแกงเนี่ยก็นวลนวลแบบกะทิแบบอร่อยมาก
เนื้อเปื่อยเนาะ เยี่ยมเลย
อือหือ เด็ดจริง
เยี่ยม โอเคขอบคุณครับ
ค่ะก็วันนี้วันที่2นะคะก็มาตีที่เดิมนะคะแล้วก็ทีมเดิมค่ะ ค่ะ <laughs> ล้างแค้นนะคะเมื่อวานทีมนั้นเขาเสีย2 point อ๋อโห เออ
เมื่อวานนี้ตกน้ำนะวันนี้อ่อน สวยมาก
เฮ้ย
ค่ะวันนี้หลังจากออกรอบที่ Black Mountain เสร็จนะคะก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะมารับประทานอาหารที่บ้านอิสระค่ะเป็นร้านที่ ทิพย์ชอบกินแล้วก็ไม่ได้มาประมาณ 2-3 ปีแล้วนะคะแล้วก็ ค่ะก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลมเย็นอากาศดีวิวดี รสชาติอาหารก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังประทับใจค่ะ ส่วนเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะชอบเมนูไหนบ้างอะน้องแม็กชอบเมนูไหนคะ
อ๋อ
วันนี้ไม่ตอนนี้ไม่พร้อม
อ่ะ
ปลาหมึกย่างค่ะ
ปลาหมึกย่าง
อร่อยมาก
น้องแม็ก
ย่างอร่อยมากเลยครับปูก็สด แล้วก็ปลานึ่งซีอิ๊วก็ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วก็น้ำซีอิ๊วก็แบบนวลๆอร่อยอร่อย
ปลาเก๋า
หอยตลับผัด โหระพาก็อร่อยครับ
ก็จบทริปแล้วนะคะ เจอกันทริปหน้านะคะ Hello Tip แล้วก็ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ